ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
หนุ่ม กรรชัย เผยเคล็ดลับหน้าเด็ก ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ความหล่อของพิธีกรข่าวคนดัง อย่างหนุ่ม กรรชัยก็ยังดูหล่อเป็นอมตะมากขึ้นทุกวัน และตั้งแต่ที่เจ้าตัวหันหน้ามาทำรายการข่าว หนุ่มกรรชัยก็มีรูปร่างผอม หุ่นเฟิร์มมากยิ่งขึ้น สลัดลุคหนุ่มอ้วนทิ้งไปได้อย่างสิ้นเชิง เหลือไว้แต่เพียงความหล่อเหลาเท่านั้นนอกจากจะกลับมาเป๊ะปังแล้วเจ้าตัวยังเป็นคนที่จริงจังกับการดูแลสุขภาพเอามากๆ และเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆ ให้กับร่างกายอยู่ตลอดไม่ว่างานจะหนักแค่ไหนหนุ่มกรรชัย ก็ดูไม่โทรมเลยแม้แต่น้อย ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาแชร์เคล็ดลับความหล่อถึงอายุของหนุ่มกรรชัย ที่ปาเข้าไป ห้าสิบเอ็ด ปีแล้ว แต่ก็ยังดูหนุ่ม และมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมสุดๆ โดยเจ้าตัวได้เผยว่าก็มีการกินอาหารครบห้าหมู่ ออกกำลังกายบ้างเล็กน้อย เพราะไม่ค่อยมีเวลาว่าง มีกินอาหารเสริมบ้าง ส่วนที่หน้ายังตึงยังเป๊ะขนาดนี้ ก็เป็นปกติก็เข้าคลินิกฉีดโบท็อกซ์หรือฉีดวิตามินเพื่อความหล่อ แต่ก็เข้าบ่อยปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพราะเราใช้ร่างกายใช้หน้าตาตัวเองเยอะในการทำงาน ก็ต้องมีบำรุงดูแลให้สม่ำเสมอ เพราะมันก็เป็นไปตามวัย แต่ก็ไม่กล้าฉีดเยอะ เพราะเคยไปฉีดมาเยอะแล้วหน้ามันตึงเกิน เอาแบบพอดีไม่ต้องไปทำอะไรเยอะ นั่นเองล่ะค่ะ